สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเกาะติดสถานการณ์หน้างานฟ้าบันดาลก่อสร้างล่าสุดนะคะ อันนี้ก็ทอยขี้ตมขึ้นมาได้หลายเติบแล้วพี่น้อง แต่ว่าคันนั้นจอด บ่รู้ว่ารถเป็นหยัง มีคนอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวซูมไปดูก่อน เออ มีคนอยู่ในรถอยู่ เห็นกระดุกกระดิกอยู่นะคะ หน้างานอยู่ที่บ้านดอนมนนะคะ หน้างานนี่แหละที่ว่าก่อนหน้านี้เฮาใช้รถหกล้อมาแล่นงาน แต่ว่าตอนนี้แก้งานนะ เพราะว่าความลึกยังไม่ได้ ก็เลยต้องมาขุดลงไปอีก ส่วนรถดำนะคะ น่าจะได้วิ่งงานอยู่ แต่ว่ารอเบิดฤดูกาลข้าวก่อน แต่บ่รู้ว่าสิได้เอาหม่องใดออกแน่ เพราะว่าระหว่างที่รถดำบ่อยู่นี่กะ แมคโครกะทอยขี้ตมขึ้นฝั่ง มีกันอยู่สามขุนพลนะคะ มีป๋าอะไรไม่รู้เนี่ยมาแทนป๋าเจาะนะคะ แล้วก็สิเป็นพ่อใหญ่หยังวะ <laughs> บ่ได้มาถ่ายคลิปอาทิตย์หนึ่ง ลืมคนขับ ลืมชื่อคนขับแล้ว จำชื่อบ่ได้ แต่ว่านั่นท่านเปา <laughs> ฝั่งนั้นเป็นท่านเปา โอ้ ตายแล้ว ข้อยจำชื่อเพิ่นบ่ได้ ขี้ตมหลายแฮง นับหนึ่งใหม่เลย เละตุ้มเป๊ะ อู้ ทางนี้สงสัยฮอยขี้ตม ฮอยรถเลยนี่ ปกติหม่องนี้เฮ็ดคันคูเบิดแล้วเด้พี่น้อง ป๋าเจาะเฮ็ดเบิดแล้ว แต่ว่าเฮาได้มาแก้งาน แต่ได้แก้งานก็เลยอยู่ต่อยาวๆ รถดำแล้วก็ได้มีงานต่อนะคะ แต่ก่อนก็ใกล้สิเบิดงานรถดำแล้ว แต่ว่าตอนนี้บ่แม่นเด้อจ้า กะรอเฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว รอเถ้าแก่ฟ้าบันดาลเอิ้นใช้บริการนะคะ เราก็จะได้มาลุยกันต่อที่หน้างานดอนมนกันต่อนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเงียบเหงาหน่อย เพราะว่ารถดำก็ไม่ได้วิ่ง ก็มีแต่งานแบ็คโฮ บรรยากาศก็สิเงียบเหงาแหน่จักหน่อย ส่วนการอยู่การกินก็น่าจะเป็นเถ้าแก่นะคะ เอากับข้าวมาส่งทีมงาน ดินเหลือหลายอยู่เด้นี่ แล่นจนว่าวินไปแล้วนี่พี่น้อง ดินบักอย่างหลายเลย ถ้ารถดำมาก็น่าจะได้วิ่งตรงกองสองกองนี้ เพราะว่าข้างล่างคือสิลงบ่ได้แล้วล่ะ โอ้ แมคโครคือหมุนดีแท้ เดี๋ยววุ้นสิซูมเบิ่งเด้อ โอ้ อ๋อ ป๋ามี เออ นึกออกแล้ว <laughs> นึกชื่อตั้งโดนว่าเพิ่นชื่อว่าจั่งใด ป๋ามี ป๋ามี ป๋ามีกับคนขับใหม่ ส่วนท่านเปาอยู่อีกฝั่ง โอเคค่ะ คลิปนี้สั้นๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็พาแวะมาดูมาชมบรรยากาศหน้างานฟ้าบันดาลก่อสร้างล่าสุดนะคะ อยู่ที่บ้านดอนมนนะคะ ส่วนหลายช่วงนี้เฮาก็สิไปนำรถเกี่ยวแหน่ อิหยังแหน่ แต่ว่าก็บ่ได้ลืมฟ้าบันดาลนะคะ ก็แวะเข้ามาเรื่อยๆ มาอัปเดตสถานการณ์ให้ FC ฟ้าบันดาลได้รับชมนะคะ ส่วนเสี่ยทัศน์ก็นู่นเลยจ้า วุ้นบ่ได้อัปเดตนะคะ เจ้าสุมิโตโมก็ไปอยู่ขุดทรายนะคะ ล้างทราย อยู่อีกที่หนึ่ง ก็เลยเหลืออยู่สามสี่คนนะคะ ส่วนคุณปู่ก็อยู่ที่ล้างทราย ก็เลยเหลืออยู่สามหนุ่มที่ลุยอยู่หน้างานบ้านดอนมน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วุ้นเส้น สวัสดีค่ะ